เราอยู่กับ Toyota Fortuner Leader S Fortuner ราคา1.2 ล้าน นี่คือรถที่ขนความคุ้มค่ามาเต็มที่ ถ้าเกิดคุณมาดูคันนี้ คุณกำลังมองหาเครื่องมือใช้งาน ไม่ใช่อุปกรณ์อำนวยความสะดวก เพราะว่าในรถคันนี้ไม่มี Active Safety ช่วยเหลือการขับขี่ใด ๆ ไม่มีระบบอำนวยความสะดวกด้วยไฟฟ้าใด ๆ
คุณยังคงมีล้อ มีเครื่อง มีแอร์เย็นๆ พร้อมเบาะ7ที่นั่ง ให้เดินทางได้อย่างสะดวกสบาย เพราะนี่มันคือรถครับ ไม่ใช่ของเล่น
ค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ 1,239,000 บาทนะวันถ่ายทำ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะขยับขึ้นไปเกรดเนี่ย คุณอาจจะต้องเพิ่มเงินถึง 161,000 บาทกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ว่า PPV ราคา1.2 ล้านคันนี้ จะชวนให้เราคิดอะไรได้บ้าง
2GD ฮะ Fortuner
ฮะ 2.4 150 แรงม้าแรงบิด 400 นิวตันเมตร Fortuner Leader S นะครับผม 3 2 1 ไป
เบรกบูทหน่อย โอ้โห ไปแล้วเว้ย 70 80 90 100
ว่ามีเกือบ10มันว่ามี10ต้นอะ
น่าจะ10ต้น
10ต้นอะ
ผมน้ำหนักตัว100 กว่าๆนะฮะ
เออ
หน่วยหนักเท่าไหร่ครับ 80นะครับ
ผม90
90 ใช่ไหม
90ด้วยมวลกล้ามเนื้อนะครับ
โอเคนี่
เท่าที่ขับมาก็ไอช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยนะคือจริงๆเครื่องทุกคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วแหละมั้ง
2GD
เออ 2GD 150 แรงม้าที่บอกก็คือจริงๆมันเป็นเครื่องแบบตัวเริ่มต้นของ Toyota อยู่แล้วคือดีเซลแบบ
ใช่
เริ่มต้นเครื่องเล็กสุดของ Toyota
ซึ่งเครื่องเล็กสุดของเขาเนี่ย 2.4 นะ
เออที่อื่นเขาเดี๋ยวนี้นะ
ก็
2.2 เทอร์โบกับ bi-turbo ครับหรือว่า
เขาต้องขยับมาแหละเขาต้องขยับมาแหละ
1.9 เทอร์โบอะไรเงี้ย
เพราะว่ามันเล็กเกินไป
เท่าที่ลองขับมันก็คือ feel แบบทรงๆแบบ Leader ที่ล้อเล็กลงอะ
ใช่
ถ้าทวนความจำก็คือโอเคมันจะยวบยาบนิดนึงความมั่นใจความเกาะถนนอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยสูงมากหรอกแต่หมายถึงว่ามันนั่งไม่ได้แย่อะนึกออกป่ะถามว่าใช้ชีวิตอยู่ได้ไหมอยู่ได้ทั้งเรื่องพละกำลังของเครื่องยนต์และตัวช่วงล่างคือถ้าเกิดว่าเป็นรถแบบทำทุกอย่างแล้วแบบไม่ได้
ใช่
feel แบบเป็นรถที่ซ่าสนุกหรืออะไรแบบนี้เป็นรถอุปกรณ์ใช้งานอะความเร็วทางหลวงขับบนทางหลวงขับในเมืองทำนู่นทำนี่มันทำได้หมดอะมันเป็นแขนเป็นขาแบบแท้ๆเลยมันไม่มีลูกเล่นอะไรเลยอะ
ทำได้หมด ใช่
มาจากด้วยตัวรถเองตัวระบบส่งกำลังเองตัวฟีเจอร์เองมันไม่มีลูกเล่นอะไรเลยด้วยที่ราคามา1,239,000นี่แหละ
เอาจริง ๆ นะ พอเราบอกว่าแบบเอ้ยไม่มีนู่นไม่มีนั่นอะแต่คือในใจหนึ่งอะส่วนตัวผมอยากได้รถแบบเนี้ยรถที่มันไม่มีนู่นไม่มีนั่นแล้วคุณทำราคาถูกๆออกมา คือมันก็มีบางฟีเจอร์ที่แบบผมแอบคิดถึงแหละอย่างเช่นพวก keyless อะไรอย่างเงี้ยแต่คือถามว่าจำเป็นไหมก็ ก็มีก็ดีแต่คือไม่มีก็อยู่ได้ แล้วรถเดี๋ยวนี้มันเขาเรียกอะไรมัน bloated อ่ะมันโดนแบบฝังนู่นฝังนี่มา เพราะว่าแบบสมัยนี้คนไปเทียบกันแต่ option อ่ะในความเป็นจริงอ่ะเอาผู้ใช้รถปกติทั่วๆไปเลยนะที่ไม่ได้อยู่บนอินเทอร์เน็ตอ่ะเขาเลือกรถตามการใช้งานของเขาเขาไม่ได้เลือกรถที่แบบอันนี้ option ไม่ดี อันนี้มีอันนี้ผมอยากได้อันนั้น
อืม
คือ
อืม
คุณไม่ผิดนะ ถ้าเกิดคุณอยากได้ option อ่ะแต่คือสำหรับแบบประชากรปกติอ่ะที่เขาอาจจะแบบดูหนึ่งคลิปก่อนซื้อรถ หรืออาจจะไม่ได้ดูเลยด้วยซ้ำอ่ะเขาบอกว่าเออนี่รถยกสูงลุยน้ำท่วมได้ ช่วงล่างเป็นแบบคานแข็ง ถ้าเกิดผมเอาเข้าลุยสวนขึ้นเขาอะไรเงี้ยไม่ขูด
ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะเพราะว่าจะขับไปเป็นตัว
อืม
G อันนี้ตัว S นะที่เป็นตัวถูกที่สุดตัวเริ่มต้นเลยนะแต่ถ้าจะขับไปเป็นตัว
อ่าโอเค อืมอืมอืม
G อ่ะมันเพิ่มอีกเท่าไหร่160,000นะเยอะอยู่นะ
โย
เป็นประมาณแบบเกือบ 20% ของราคาตัวรถเลยอะแค่อัพไป
โย
เกรดเดียวอะและอุปกรณ์ที่ได้มาผมนั่งมองแล้วผมก็รู้สึกว่าพวกผมก็อยู่ได้อะนึกออกว่าแต่ว่าโอเคแหละคงคิดถึง
ใช่
keyless entry จริงเพราะว่าในแบบถ้าขึ้นไปอีก step หนึ่งเนี่ยได้ด้วย160,000เงี้ยได้ล้อใหญ่ขึ้นได้เกี่ยวกับเรื่องกระจกอัตโนมัติ4บานได้เป็นเบาะหนังอ่ะพวงมาลัยก็จะหุ้มหนังไม่ได้แบบเป็นเชิงแบบพลาสติก
อืม
PVC อย่างเงี้ยเนาะ
อืมอืม
เออ
PU ป่ะ
เออ PU อะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยก็คือเหมือนว่าถามว่าเอาจริงๆนะที่
PU
คิดถึงจริงๆก็คงเป็นแค่ keyless นี่แหละไม่ต้องคว้ากุญแจอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
คือถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราติด keyless ได้แบบเพิ่มเงินหมื่นสองหมื่นแล้วที่เหลือเราไม่เอาได้เหมือนเดิมมันจะดีมากเลย
ใช่ใช่ไหม
แค่นั้นก็จบแล้วเว้ย
ใช่ไหมใช่ไหม
เออแล้วสุดท้ายก็คือถ้าเกิดว่าใจดีหน่อยอย่างเงี้ยก็ใส่กล่อง เรดาร์มาให้ด้วยแต่ผมว่ามันก็อาจจะขอเริ่มขอเยอะไปแล้วกับลดราคาแค่เนี้ยนะ
อ่า
เออเพราะว่าเดี๋ยวนี้ Fortuner แม่งแพงมากเว้ยเกือบ2 ล้านแล้วอะตัวท็อปอะพอ1.2 ล้านแล้วแบบ
ล้านสองคุณได้90%ของรถ2
เฮ้ย
ล้านอะ
ใช่ในราคาที่ 60%แต่ได้ของ 90%
เออถูกกว่าเกือบครึ่งเลยนะ
มันคือมันคุ้มค่ามากเว้ยถ้าพูด
โคตรคุ้ม
ถ้าคือถึงไม่เอาแบบไม่แบบไม่เอาแบบอะไรเวอร์วังอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเท่าที่อยู่มาน่ะย้อนกลับมาที่ตัวผลิตภัณฑ์บ้างเนาะก็อยู่ได้อะไม่ได้เสียงดังเวอร์อ่ะช่วงล่างโอเคอะต้องยอมรับ
อ่า
body on frame อะมันไม่ได้
มันเป็นกระบะดัดแปลงใช่
ดีเท่า ไอตัวเออตัวถังที่มันเป็นทำเพื่อรถแบบรถโดยสารหรอกแต่มันรับได้อะไอเรื่องความเร็วความอะไรโอเคอืดนิดนึงแต่เอารับได้อะคือเพราะราคามันทำให้เรารับได้ทุกอย่างอะนึกออกปะในเนี้ยนึกออกปะ
อืม เอา อืม เอาจริงๆเมื่อก่อนไอ้รถที่ผมฝึกขับมาคันแรกในชีวิตผมเลยคือผมฝึกขับ Fortuner ตัว Gen 1ตอนนั้นผมยังอยู่high school ผมก็ฝึกขับในหมู่บ้านนะช่วงล่างมาไกลมากนะ
ใช่
ช่วงล่างมาไกลมากนะ
ใช่
เบรกมาไกลมากนะโอเคคันนี้ดิสเบรกสี่ล้อแล้วด้วย
อืมใช่ใช่นี่เป็นที่เราถูก
คันนี้ดิสเบรกสี่ล้อแล้ว ไม่แต่คันนี้แบบเครื่องมันก็โอเคอะถ้าเกิดคุณไม่ได้แบบลากจูงขนของอะไรเงี้ยเนี่ยก็ขึ้นร้อยคือโอเคตอนเร่งแซงถ้าเกิดคุณขน7คนเงี้ยอาจจะแบบไอ้นี่หน่อยแต่ก็ ผมเชื่อว่าแบบถ้าเกิดคุณอยู่ต่างจังหวัดอ่ะคุณหาร้านจูนกล่องแบบไม่ยากอ่ะ ช่วงล่างถ้าเกิดคุณไม่ happy อ่ะรถแบบเนี้ยมีแบบ option ช่วงล่างให้เยอะมากแต่ส่วนตัวผมไม่มีปัญหานะ
อืม ส่วนตัวก็ไม่ได้มีปัญหาของมันไม่ได้มีปัญหาก็ถ้ารับได้กับ option ก็ ก็ได้เลยอะเรื่องความดีดๆของตัวล้ออย่างเงี้ยก็ให้นึกสภาพ SUV บ้านที่มัน firm ๆอะแต่คันนี้เกาะถนนไม่ดีเท่าแน่นอนรับประกันเลย
อืม
ถ้า SUV บ้านมัน firm แล้วเนี่ยมันจะตามมาด้วยการเกาะ
SUV บ้านเดี๋ยวคนไทยเข้าใจผิดเขาบางคนเขาถือว่า Fortuner เป็น SUV ด้วย
อันนี้มัน PPV อ่ะเก๋ง5 ประตูยกสูงเนี่ยคุณต้องพูดขนาดไหนอะ
SUV SUV จากพวก Unibody อ่ะที่ไม่ใช่แบบกระบะดัดแปลงมา
เออ อ่าฮะอ่าฮะ
พอมันไปเทียบกันตรงนั้นปุ๊บไอพวกนั้นมันก็ไม่ตอบโจทย์เรื่องของความทนทานแบบคู่บ้านคู่เมืองมาแบบซ่อมได้ทุกที่อะไรอย่างงี้ของพวกกระบะ
ใช่
เพราะว่ากระบะ เอาเหี้ยกระบะยอดขายเปล่าๆอ่ะทั้งปีรวมกันนะ แม่งประมาณ 50%อ่ะ
อือฮึ
ของทุก segment อ่ะมันใหญ่ขนาดนั้นนะตลาดกระบะซึ่ง
ถ้าคันนี้กูเอา manual มันจะเหลือได้เท่าไหร่
คันนี้เคยมีตัว manual นะ
อ่าฮะ
น่าจะราคานี้ด้วย
แต่เพื่อนกูบอกคลัตช์มันแข็งมากเลย manual Fortuner
ไม่เคยขับ ไม่เคยขับ
นั่นแหละก็ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ข้อสรุปก็คือแบบใช้หวานเย็นสบายๆเอาเลยได้หมายถึงว่าแบบใช้ง่ายอ่ะ
อืม เอาจริงเอาจริง option ที่เทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ของผมอะที่เคยช่วยชีวิตผมจริงนะ มีแค่ IP collision นอกนั้นนะ ไม่เคยไม่ผมรู้สึกว่าไม่เคยคืนทุนให้ผมเลย แต่สำหรับแบบคนใช้รถปกติเขาอาจจะอีก Data Point ไง
ของกูน่าจะเป็น rear cross มั้ง
ตอนถอยใช่ไหม
เออมันอยู่ดีชอบแม่งโผล่มาจากไหนไม่รู้
คุณไม่ คุณไม่ถอยแบบนี้ไง
เออ กูกลับโอเคกับมันมากเลยนะแบบล้อเล็กใช่ไหมแล้ว part มันก็ไม่ได้ดูแบบ
เฉมเบอร์ฮะ
เออไม่ได้ชมเบอะแบบ
ไม่ได้เฉมเบอร์
มันไม่ได้ดูเหมือนมึงซื้อตัวเริ่มต้นมานึกออกปะ
เพราะว่าเบนซ์ BM อ่ะ ตัวเริ่มต้นมันแบบ
ชมเบอะ
มันดูออกอ่ะพวกอัลบันการ์ดใช่
เออแต่นี้มันดูไม่ออกนะเว้ยว่าเป็นตัว S อะแต่ตัวเริ่มต้นเป็นตัว S อะมัน
แต่มันก็มีคำใบ้อยู่นะ เห็นหัวล้านเปล่า
กูเห็นหัวละหัวละหัวละเห็นแล้ว
ไปติดกันได้นะฮะ rack หลังคา หรือคุณจะแบบใส่ของแต่งเลยก็ได้
ไม่มึงแปะสติ๊กเกอร์ดำได้ไหมสติ๊กเกอร์ดำได้ไหม
รู้สึก 3,000 สติ๊กเกอร์ดำตรงไหน
ข้างบนน่ะทำ two-tone ไปเลย
คนไทยชอบใช่ไหม
กูไม่รู้แต่
ผมว่ารถมันร้อนขึ้น
ไม่แต่ว่าแบบเออล้อมันเล็กจริงแต่ลายมันไม่น่าเกลียดไง
ลายนี่ถ้าเอาให้ perfect เจาะรูตรงกลาง เห็นนะเห็นร่องนะ
นั่นแหละ
สวยเลยสวยเลย
เออมันไม่ได้ดูเออมันไม่ได้ดูเหมือนตัวเริ่มต้นเอาแค่นั้นแล้วกัน
ใช่
มันซ่อนความแบบตัวเริ่มต้นได้ดีมากเลยอะทั้งคันเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
เลยแบบว่า
คือรู้เลยอ่ะ แบบพวกที่แบบดูรถที่สเปคอะจะเกลียดคันนี้มากเลย
ใช่ใช่
แต่คือผมกลับชอบมันมากเลย ตรงที่แบบมันแบบมันไม่โกหกอ่ะ
มันไม่พยายามมันสิ่งที่มันไม่ได้ไม่ใช่
เออมันไม่ใช่รถสปอร์ตอ่ะ มันไม่ใช่รถแบบ S Class นุ่มนวลแบบพรีเมียมอ่ะ มันเป็นรถอเนกประสงค์อ่ะ
มันรู้จักตัวมันเองดี
ใช่ It's a good working honest man เว้ย
เออ ใช่เว้ยเขาเป็นคนที่รู้ตัวคันนี้เขารู้ตัวเองดี
ใช่ อืม
เขาไหวแค่ไหนเขาทำอะไรได้
ใช่ใช่ใช่
ไม่หลอกตัวเองให้ไปทำอย่างอื่นไม่พยายามเป็นคนอื่นที่ตัวเองไม่ใช่
ใช่ ไฟหน้าก็เดี๋ยวขอเปิดไฟหน้าให้ดู นั่นแหละกระจังหน้าก็เหมือนตัว Fortuner ทั่วไปเลย ผมไม่มีปัญหาอะไรนะ ผมไม่มีปัญหาอะไรนะ
ใช่ ใครมีปัญหาอะไรวะ
1.2 ล้านไม่แต่นี่พื้นฐานมันมาดีมาก ๆ ไง Fortuner อะแล้วคือผมก็อาจจะ
อืม
bias เพราะว่ามันเคยเป็นรถคันแรกของผม แต่ก็
อืม
<laughs> ถ้าว่ากันตามตรงอ่ะผมอยากให้ Fortuner มัน1.2 ล้านอยู่แล้ว ไปดูด้านข้างกันไหม
ได้นี่
อะไรครับพี่หนุ่ย
ขึ้นไปจากตัวนี้ด้ามจับประตูโคโลโรเมียมนะฮะ
ผมว่าทำสีสวยกว่า
ใช่ไหม มันดูเรียบง่ายดีอ่ะกูชอบในความง่ายอ่ะ
ใช่
คือในวันที่รถมันยากขึ้นทุกวันซับซ้อนขึ้นทุกวันเรากลับมาเจออะไรง่ายๆแบบนี้รู้สึกแบบสดชื่นมากเลยอ่ะ
ใช่
คงจะเหมือนแฟชั่นอ่ะเดี๋ยวช่วงหนึ่งขาเดฟช่วงหนึ่งขาม้า
วนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆ
ช่วงหนึ่ง oversize อะไรอย่างเงี้ย
รอฟองสบู่แตกแล้วก็วนกลับมาที่เดิม
ใช่
ล้อก็ดูไม่แย่เลยนะ
117ถ้าขึ้นไปอีกตัวหนึ่งก็เป็น18ละอ่ะไม่
คือไม่ตอนแรกนึกว่าแบบจะใส่กระทะมาแล้วก็ใส่ฝาครอบมา
ใช่ไหม
นึกออกปะ
นึกออก
ด้านข้างน่าจะเห็นว่าไอ้แหลกหลังคาที่มันหายไปมันจะแบบพอมองมันผ่านอาจจะแบบเอ๊ะคันนี้มันแปลกๆเว้ย
มัน
มัน
หัวโล้นหัวล้าน
แต่อันนี้ขอคอมเมนต์เรื่องยางหน่อย
อย่าง AT
ผม ไม่รู้ว่าเขาไม่สามารถหายาง
HT
OEM จำนวนล็อตผลิตตามกำหนดได้สำหรับยาง HT หรือเปล่าเขาเลยต้องใส่ตัวนี้มานึกออกป่ะเรื่องซัพพลายเออร์ยางบางทีแบบปีนึงก็เปลี่ยนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันอาจจะมีตรงนั้นอยู่แต่คือส่วนตัวผมอยากให้เป็นยาง HT มากกว่า
อืม
ตอนนั้นอ่ะที่เราเอา Fortuner 3 รุ่นมาลองกันอ่ะมันจะมี GR Sport Legender แล้วก็ Leader ถูกไหม Leader ก็ความแข็งอยู่กลางๆแต่คันนี้รู้สึกว่านี่มันนิ่มกว่า
อืม
Leader ตอนนั้นนะอาจจะด้วยล้อกับยางที่มัน
ใช่ กลัวล้อ
รู้สึกว่าแบบสำหรับคนที่แบบไม่ได้อยากขับซิ่งอ่ะมันใช้ชีวิตอยู่ง่ายขึ้นนะ
กูอะชอบล้อเล็กๆอยู่แล้ว
กูก็ชอบ
แก้มมันหนา
เดี๋ยวนี้ไป20กันแล้วอ่ะ PPV ตัวท็อปอ่ะ
ล้นจนเหนื่อยอ่ะพอเห็นอย่างนี้หายเหนื่อยเลย
หายเหนื่อยหายเหนื่อยหายเหนื่อย refreshing
หายเหนื่อยจริงกูเห็นว่าไม่กูมาเห็นแบบ120ไอสัตว์ถึงเวลาเปลี่ยนยางกูเอาแล้ว
ดูเงินในบัญชี
เออ
ผ่อน 0% 10 เดือนกูเดือนโดนเดือนเท่าไหร่วะ
จริงเปลี่ยนยาง117ดิใช่ไหม
สบายใจกว่าเยอะสบายใจกว่าเยอะ
ใช่ไหม
ไม่แล้วยางพวกนี้มันวิ่งกัน4 ปี 5 ปีได้อะมันไม่เหมือนพวกยางแบบแก้มบางๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม แตกด้วยเฮียยางแก้มบางเนี่ย
ไอ้มีนี่มาด้วยเหรอ
ตัวบทปกติทุกอย่าง
ปกติทุกอย่าง
ปกติทุกอย่าง
อยากได้อะไรอีกอะถ้าอยากได้ผมอยากได้ยาง HT แล้วก็
ก็ชุดหน้าก็ไม่เปลี่ยนเอา
ใช่ไปเปลี่ยนเอาหรือจะขายมือสองก็ได้ผมว่ามีคนเล่นแหละแล้วก็อยากได้กระจกที่กันเสียงแค่นี้เลย
หรือว่ากลุ่มนิสสันนี่เขาเอายางคอนติไอ้นิสสันคิกอะเอายางคอนติติดรถไปขายต่อเลยนะเพราะในกลุ่มไม่ชอบมาแชร์ว่าแตกบ่อยแต่มันมีคนแทงสวนเว้ยแบบซื้อต่อเลยชุดละ 5,000 สต็อกเลยแล้วมาทำอะไรรู้ป่ะว่าลงแท็กเล่นถ้ามึงไม่พอใจถ้ามึงก็เอาไปโยนลงตลาดขายทอดตลาดไปในราคาถูกๆแล้วมึงก็ไปซื้อชุดที่มึงอยากได้มามันมีคนรอแทงสวนอยู่แล้วเว้ยแต่ถ้ามึงขายมึงขายถูกจริงนะ
ข้างหลัง
เนี่ย เบาะยกแบบเดิมยกแขวน
ยกแขวนไม่มีปัญหาดูข้างนอกกันดูข้างนอกกันหน่อยรบกวนไปเปิดไฟท้ายให้หน่อยดิ ล้อไหล่เขาก็มีมาให้นะเพิ่งเห็นไฟท้ายนี่แบบนี้เขาเป็น LED นะ
มันมีรถที่จีนอะ
นี่เราเรื่องให้นี่เราเรื่องให้โอเคอันนี้
เราเรื่อง มันมีไฟยูเทิร์นที่ขึ้นเป็นตัวยูเทิร์นมาให้เลยนะเป็นลูกศรยูเทิร์นมาให้แล้วนะเดี๋ยวนะมันจะมีจอตรงนี้เลยที่กันชนหลังแล้วพอมึงกดยูเทิร์นอะก็ มันจะมีแบบยูเทิร์นออกมาเป็นทั้งไฟเลยนะ เป็นไฟรูปสายจราจรยูเทิร์นเลยอะตลกดี แต่คือเขาบอกว่าแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วปะวะ คือคนคงรู้แหละว่าคุณต้องการอะไร ถ้าคุณอยู่ที่ยูเทิร์นอะ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน
ผมจำได้ตอนนั้นไอ้ Fortuner ที่ผมเคยมีอ่ะตอนนั้นเหมือนไฟท้ายผมขาดขับไปที่ศูนย์ไปเปลี่ยนหลอดไปเปลี่ยนไฟท้ายเปลี่ยนชั่วโมงเดียวแล้วก็บิลออกมา80กว่าบาทผมเห็นบิลแล้วก็ฮะก็บอกเนี่ยไฟท้ายเป็นหลอดไอ้หลอดไส้อ่ะเฮียคนถึงชอบ Toyota คือผมก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ตัวแบบใหม่เนี้ยมันจะแบบถูกหรือแพงขึ้นขนาดไหนแต่ก็ไอความรู้สึกที่ผมเคยเปลี่ยนไฟท้าย80บาทอ่ะมันสร้างความผูกพันกับ Toyota มาตลอดเลยแชร์เฉยๆว่าแบบอะไรมันถูกจริง
เคยเปลี่ยนไฟท้ายโลโก้
ไอ้ Fortuner แบบที่เวลาเหยียบเบรกจะเป็นสีแดงด้วยฮะ
Fortuner ใช่
บางคันเดี๋ยวนี้เหยียบเบรกกระพริบด้วยนะ
คุณสนับสนุน การดัดแปลงแบบนี้หรือเปล่าครับ
ผมไม่รู้มันถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายหรือเปล่านะ
แต่
คิดว่าน่าจะผิด <laughs> ไอ้นี่เขาทำสีดำมาให้ก็ดีกว่าโคมปะดีกว่าโคมปะ
ดีกว่า
โคมมันเด่นไปหน่อยพอสีดำมันในนี่
เอ้ยแต่เมื่อคืนไลฟ์ X3 มีคนมาบอกว่าขี้เกียจแบบบูชาของดำแล้วอะพารถสมัยเนี้ยแม่งแบบ sport pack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  โดยเฉพาะ BM อะเมื่อก่อนยังมีตัว Iconic มีตัว Luxury แต่แม่งจับ M Sport มาแล้วใช่ปะแล้วแบบว่ากลายเป็นว่าแบบไอ้แพนด้าอย่างเงี้ยแม่งน่าแบบเขาเริ่มแบบเบื่อแล้วอะไรเงี้ย
เอียนกันแล้วฮะ
เริ่มเอียนแล้วแต่คือมันเก็บได้ดีไงหมายถึงว่าสำหรับคันนี้นึกออกว่ามันเก็บแบบ
แต่อันนี้ มันต้องมาดูกันว่าแบบมันเข้ากับรถหรือเปล่าแบบรถเบนซ์แบบทำ part สีดำมาอย่างเงี้ยผมก็แบบ
ในแพ็กเกจเหรอ
รู้สึกแปลกๆผมก็รู้สึกแปลกๆแบบเอ้ยเดิมมันเป็นโครเมียมที่ตัดกับสีตัวรถแล้วแบบพอแสงมันตกแล้วมันจะแบบเป็น lens flare เข้ามาที่กล้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วรถมันแบบหรูๆอ่ะแต่พอมาเป็น black out มันก็แบบ ไอ้ลูกเล่นไฟตรงโครเมียมมันหายไปหมดเลย
ถ้าจะให้ถามทางเลือกว่าถ้าตรงนี้ part ไม่ดำเงาแบบเนี้ยจะให้ไปทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็คือเป็นแบบนี้ก็คงโอเคแล้วแหละ
เมื่อก่อนมันเป็นโครมแล้วก็ไม่มีไอ้สีดำตรงนี้นี่เป็นโครมติดอยู่ที่ตัวรถเลยปะจำไม่ได้แล้วจำไม่ได้แล้ว
ฮะ จำไม่ได้
มียางอะไหล่แบบเป็นแบบ temporary เป็นกระทะ
มี V2L ว่าในคันเนี้ย
ไม่มีเอ้ยมีไอสัตว์100
<laughs> โอเค
วัตต์
เสียบปลั๊กใช่ไหม เป็นไง
อ้าวรถไฟฟ้าว่าไงครับ
เสียบปลั๊กที่ด้านท้ายหรือด้านเบาะหลังตรงเบาะหลังแล้วใช่ไหมเอาตรงเบาะหลังถูกแล้วใช่ไหม
ตรง เบาะหลัง เป็นเบ้าปลั๊กแบบ2รูอ่ะแต่ไม่มีกาวเสียบหม้อหุงข้าวไม่ได้เสียบกาต้มน้ำไม่ได้แต่เสียบชาร์จแบตมือถือหรือเครื่องมือช่างหรือ
เสียบปลั๊กพ่วงได้ปะ
น่าจะได้นะถ้าปลั๊กพ่วงไม่ซีเรียสเรื่องสายกาวมาก ก็ระวังไฟไหม้กันนิดนึงนะ Fortuner 1.2 ล้าน
ล้านสองครับ
1.2 ล้าน กูยังอยากได้เลย ชวบ
เราไม่อยากต้องพูดเกี่ยวกับ interior Fortuner อีกเหรอวะ
ไม่มีเยอะมากแต่คือส่วนตัวเอาจริงๆนะส่วนตัว ผมชอบไอ้จออันนี้ มากอ่ะเข้ามาฮะถ้าฝรั่งอาจจะเรียกว่า poverty spec นะ
Poverty spec สเปคยาจก
<laughs> ไม่ได้ว่าไม่ได้เหยียดนะไม่ได้ว่าไม่ได้เหยียดไม่ได้เสียดสีนะ
ไม่ได้เหยียดไม่เสียดสี มันคือของคุ้มเว้ยเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยถ้าเกิดเนี่ยเป็นตัวอื่นนะมันจะเป็นหุ้มหนังไปอันนี้เป็นแบบเหนียวเหนียวเลยเนี่ยมาแบบ
มันไม่เหนียว
มันก็ไม่เชิงอ่ะ
มันเป็นหนังไอหนัง PU อ่ะหนัง PU อ่ะหนังสังเคราะห์อันนี้คือเหนียวในเชิงไหนวะกูไม่
อันนี้มันเชิงแบบยางๆแล้วกันเอา
โอเคโอเค
ว่าแต่กูไม่เดือดร้อนนะ
ไม่เดือดร้อนไม่เดือดร้อน
มัน 1.2 ล้าน
ล้านสอง
มันเอาตัวรอดกับคำว่า1.2 ล้านได้หลายประการมากเลยรถคันนี้กูบอกเลย
ถ้าเอาจริงๆนะ ราคาของ Fortuner มันขยับขึ้นมาเรื่อยๆเลย เมื่อก่อน Fortuner ก็ประมาณ1.2 ล้านแล้วก็เดี๋ยวนี้ตัวท็อป2 ล้านแล้ว
เฮ้ยไม่แต่สังเกตไปถึงกระบะเลยเนาะแบบขนาดรีโว Hilux Revo ยังต้องมีแชมป์ออกมาอีกอะอยู่ดีเหมือนแบบมันเดินทางไปทางแบบยิ่งแพงยิ่งแพงยิ่งแพงแล้วสุดท้ายก็ต้องมาช้อนหามาช้อนตัวมันเองด้วยรถที่ตัวราคาถูกกว่าอะไรเงี้ยนึกออกปะ
ใช่ใช่ใช่ผมว่ามันปัญหามาจากสองอย่างหนึ่งคือไอ้เรื่องพวก safety ไอ้กฎหมายเรื่องความปลอดภัยของแบบการชนอะไรเงี้ยมันก็ต้องเพิ่มนู่นนี่นั่นเข้ามาเรื่อยๆแหละราคามันก็โดนดันขึ้นไปเรื่อยๆแล้วอีกอันหนึ่งคือความต้องการของคนไอ้กลุ่มคนที่ออกเสียงเยอะที่สุดอะส่วนใหญ่อยู่บนอินเทอร์เน็ตเขาจะบอกว่าแบบอยากได้ option นู่นนี่นั่นแต่แบบรถกระบะมันรถใช้งานอะมันผมไม่ได้มองว่าแบบเออทำตัวแบบนี้ออกมาที่แบบไม่มีพวกนี้แล้วแบบคุณเอาราคาดีๆมาให้ผมผม happy 1.2 ล้านคุณได้ Fortuner อะ
แต่ใครมันใช้ cool box วะกูไม่เห็นความจำเป็นของ cool box เลยนะ
มันไม่ได้เย็นขนาดนั้นด้วยเอาจริงๆเออ
มันไม่ได้เย็นขนาดมันคือมันเอาแอร์มันเหมือนมันเป็นห้องแอร์เฉยกลายเป็นห้องแอร์มันไม่ใช่ห้องไม่ใช่ตู้เย็นอะจอ
มันเอาแอร์เป่า
Android Auto Apple CarPlay เสียบสายได้
โอเค
จบ USB-A นะครับ
อืม ที่ผมคิดว่าแบบหลายๆคนอาจจะแบบตั้งคำถามคือไอ้เบาะผ้าเนี่ยแหละเมื่อกี้ไหนไงเบาะผ้าหน่อย
กูไม่คิดอะไรนั่งสบายพอแล้ว
คือกูก็ไม่ได้คิดอะไรนะเบาะผ้าพอมันเป็นหนังอะเวลาคุณทำอะไรหกมันก็จะอยู่ข้างบนถูกปะมันก็ทำความสะอาดง่ายเป็นข้อดีแต่พอถ้าเกิดแบบ
อือฮึ
คุณตดเนี่ย พอมันเป็นเบาะหนังใช่ปะพอมันไม่ซึมมันจะเกิดอะไรขึ้นครับมันก็จะอยู่ตรงเนี้ย
อ่าฮะ
ถูกไหม
อ่าฮะ
แล้วพอคุณลุกหรือคุณขยับซ้ายขยับขวาปุ๊บมันก็จะออกมาฟุ้งขึ้นมาแต่พอเป็นเบาะผ้ามันก็จะฟึบลงไปอย่างนี้ ทำให้คุณสามารถ
กูว่ามึงเช็คจุลินทรีย์ในท้องมึงง่ายกว่าแก้ปัญหาที่รถเลยไม่แล้วพอแบบรถมันเดินทางไปแบบเอาเป็นจอหมดแล้วทุกอย่างเป็นจอหมดแล้วกูเริ่มแบบย้อนกลับมาเล่นอะไรแบบเนี้ยมึงดูปุ่มทุกอย่างดิเสร็จเลย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวดิ
ปรับแอร์ที่วางแก้วอะไรมันเริ่มกลับมาหาอะไรง่ายๆแล้วพอรถมันเริ่มแบบซับซ้อนขึ้นทุกวันเลยแบบ แล้วแบบมันเดินทางมันออกทะเลไปไกลเกินจนกระทั่งกูตามไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
โคตรมีความสุขเลย
แค่ปุ่ม Eco Power มันโคตรใหญ่เลย
กดง่ายไง
ปัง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 
กดง่ายไง
ปังปังปัง มึงเคยเห็นไอ้นิสสันไอ้300 SX ป่ะ
ZX ป่ะ
เออ ZX โทษทีที่ข้างในมันเป็น LED ไอ้จอแบบคล้ายๆ Fallout เยอะๆอ่ะ
จอคล้ายๆฮาโลแกรมแต่เป็นไฟใช่ไหม
เออ เอออันนั้นก็เท่
นึกออกนึกออกนึกออกใช่ใช่ใช่
แต่ก็มีปุ่มครบไง
ใช่ใช่
รู้ว่าแต่เดี๋ยวนี้จอมันแบบอ่ะช่างมันเถอะไม่หมดละคันนี้กูบอกก่อน
ช่างมันเถอะ ไปดูส่วนอื่นกันไหม
อืม
แถว2 Fortuner นะฮะ ก็ปีนขึ้นมานิดนึงรถสูง เนี่ย 1.2 ล้าน คุณลองคิดดูดิถ้าเกิดแบบคือคอร์สก็ประมาณ1.2 ล้านคุณเห็นจุดขายของรถคันนี้ป่ะว่าแบบ1.2 ล้านอ่ะคุณได้รถที่แบบโคตรใหญ่ข้างหลังอ่ะ แบบคุณอาจจะแบบขนแบบน้ำยาล้างรถที่แบบ ผมเพิ่งซื้อมา200กว่าลิตรอ่ะคุณจะขนในคอร์สยังไงอ่ะพับเบาะก็ไม่พอ พับเบาะก็ไม่พอมันเป็นรถที่วิ่งต่างจังหวัดโคตรดีมันตอบโจทย์แบบมันตอบทุกโจทย์เลยอ่ะคือมันก็ไม่ได้เด่นในเรื่องของความสะดวกสบายหรอกแต่มันเด่นในเรื่องของแบบความอเนกประสงค์อะแล้วแบบพอเรามองเรื่องของความอเนกประสงค์อะเราก็จะลดความสำคัญของความสะดวกสบายลงมาได้เมื่อกี้เพิ่งคุยกับพี่อีกคนนึงเขาบอกว่าเอ้ยคันนี้ก็เหมาะเป็นรถ fleet ซึ่งแบบจริง Fortuner ก็เคยเป็นเหมือนกับรถ fleet อยู่ช่วงหนึ่งที่แบบพวกแท็กซี่สนามบินอ่ะจะชอบใช้เพราะว่าเขาขนไอ้พวกกระเป๋าเดินทางแบบใบใหญ่ๆได้อะแล้วบวกกับพอมันมี7ที่นั่งอ่ะลูกค้ามา5คนอย่างเงี้ยมันต้องมีคนขับอีก1คนถูกปะรถแบบเนี้ยมันนั่งพอไงคือคุณก็อาจจะต้องแบบเบียดเบียดเอากระเป๋าเดินทางกอดไว้หรอกแต่ก็ คือมันไปได้ทริปเดียวอ่ะมันโอเคอ่ะแล้วนี่ผมเพิ่งรู้ว่าเดี๋ยวนี้เขาปรับเบาะเอนได้ขนาดนี้เดี๋ยวนะหากัน ผมก็ไม่รู้นะว่าคุณจะนอนกันยังไงอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้เรียบเหมือนเตียงไงมันไม่ได้เรียบเหมือนเตียงไงถ้าเกิดคุณเตียงคุณก็นอนนี่แบบแต่นี่คุณจะเห็นรอยเนี่ยมันจะเป็นตรงนี้ ถ้าอยากเพิ่มมาหน่อยก็เนี่ย ตอนขึ้นไอ้ที่จับตรงนี้แต่ก็มีตรงนี้นะแต่ก็ส่วนตัวผมมองว่าตรงเนี้ยได้ใช้ทุกครั้งที่ขึ้นลงรถแล้วก็มีแอร์นี่ด้วยนะ เกือบลืมบอกนี่ปลั๊กด้วย100 วัตต์ อะไรที่แบบมันต้องตอบโจทย์คำว่าอเนกประสงค์เขาเอาไว้แล้ว comfort เขาเอาลงมาผมว่าก็เป็นตัวเลือกในตลาดที่ดีแล้วผมคิดว่ารถแบบนี้น่าจะขายดีกลุ่มลูกค้าที่แบบเป็นแบบคอน sumer ที่เป็นผู้บริโภคไม่ได้ใช้งานทางเชิงพาณิชย์แต่แบบซื้อรถเพื่อความอเนกประสงค์ไม่ได้ซื้อเพื่อความสะดวกสบายกับ option และกลุ่มหนึ่งผมว่าที่ขายดีน่าจะเป็นพวก fleet car แบบซื้อเข้าบริษัทพอ1.2 ล้านอ่ะ มันทำได้ทุกอย่างอ่ะคุณต้องไปไซต์งานต่างจังหวัดคุณก็เอาคันนี้ไปอ่ะแล้วน้ำมันดีเซลมันก็ไม่ได้แพงอ่ะพูดตรงเลยคือไฮบริดมันก็ช่วยแหละแต่คือแบบรถไฮบริดคุณแบกพนักงานคุณ6คนไปอย่างเงี้ยไหนจะสัมภาระอีกอ่ะมันมีแรงบิดมาช่วยหน่อยแบบขึ้นเขาลงเขาสบายกว่าเกียร์ก็เป็นเกียร์แท้คุณตบเข้าไอ้เนี่ยเวลาขึ้นเขาเอาลงเขาเอา engine brake ใช้นี่ช่วยได้เยอะ สรุปนะครับสำหรับ Fortuner Leader S ในฐานะที่มันเป็นรถ PPV ตัวเริ่มต้นราคา1.2 ล้าน ออปชั่นฟีเจอร์ลูกเล่นอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันไม่มีเลยแต่มันแลกกับการที่มันเป็นเครื่องมือให้คุณได้ทุกอย่างเป็นรถยกสูงขับเคลื่อนล้อหลังเครื่องดีเซลแรงๆ7ที่นั่งขนคนได้ขนของได้ลุยน้ำท่วมได้สบายๆ
ถ้าคุณมองหาความสะดวกสบายแบบ SUV เก๋ง แน่นอนครับว่า Leader S อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ แต่ถ้าคุณต้องการรถยนต์ที่ make sense มีความอเนกประสงค์ และคุ้มค่ากับเงินที่จ่าย ซื้อคันนี้ยังไงก็คุ้มครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ